สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะในรายการพลังงานวันนี้ค่ะรายการที่จะสื่อสารเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพลังงานนะคะเราพบกันเป็นประจำค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะทาง ทู สอง นะคะ True Vision แปด ซึ่งในส่วนของท่านผู้ชมที่ชมรายการเราก็ติดตามได้ทุกวันอาทิตย์นะคะช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะและประเด็นสำคัญนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายๆคนสงสัยและก็คาใจด้วยนะคะนั่นก็คือเรื่องของโครงสร้างราคาน้ำมันขายปลีกของไทยเรานะคะทำไมต้องอ้างอิงราคาที่สิงคโปร์ด้วยนะคะผู้ที่จะมาตอบคำถามของเราวันนี้นะคะก็คือท่านดร.ไพรินทร์ ชูโชติถาวรนะคะท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเดี๋ยวสักครู่มาพบกับท่านค่ะ
เพราะเราต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
ท่านผู้ชมครับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าหลายท่านก็คงจะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างราคาน้ำมันขายปลีกของไทยเรานะคะว่าทำไมถึงต้องอ้างอิงที่ประเทศสิงคโปร์และไม่ใช่แค่เรื่องของการอ้างอิงราคาเพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดอ้างอิงนะคะราคาจากสิงคโปร์ก็จะต้องมีเรื่องของการบวกค่าขนส่งมีเรื่องของการปรับคุณภาพราคาน้ำมันนะคะให้เป็นคุณภาพยูโรยูโรสี่เนี่ยนะคะแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยมีความจำเป็นหรือไม่อย่างไรนะคะผู้ที่จะให้คำตอบกับเรานะคะก็คือท่านดร.ไพรินทร์ ชูโชติถาวรนะคะประธานเจ้าหน้าที่และกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะท่านดร.ไพรินทร์ค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะประเด็นที่เขาก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆนะคะยังไม่ได้ความกระจ่างเต็มที่อยากให้ท่านดร.ไพรินทร์ได้เล่าให้ฟังนะคะว่าเอ๊ะทำไมโครงสร้างราคาขายปลีกน้ำมันเราต้องไปอิงกับสิงคโปร์ด้วยคะท่านคะ
ก่อนจะพูดเรื่องนั้นก็จะขออนุญาตทำความเข้าใจเรื่องหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อเพื่อที่จะนำไปสู่การการวิพากษ์ว่าราคาน้ำมันที่เหมาะสมในเมืองไทยควรจะเป็นเช่นไรเนี่ย
ค่ะ
ขออนุญาตเรียนว่าสินค้าพลังงานนะครับ ในอดีตเนี่ยเคยเป็นสินค้าที่รัฐควบคุมเพราะถือว่าเป็นสินค้ายุทธปัจจัย แต่เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับเกือบผมเชื่อเกือบสักสามสิบปีมาแล้วเนี่ยนะฮะสินค้าตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่ได้รับการผ่อนผันนะครับเป็นสินค้าที่สามารถที่จะ ค้าขายเสรีได้นะครับในปัจจุบันนี้ถ้าใครอยากจะค้าขายน้ำมันเนี่ยนะฮะนำเข้าส่งออกเนี่ยนะ ตามกฎหมายแล้วก็คือไปลงทะเบียนนะฮะเราเรียกว่าผู้ค้ามาตราสิบบ้างนะฮะถ้าเป็นผู้ค้ารายใหญ่จำเป็นจะต้องกฎหมายบังคับให้จะต้องมีการสำรอง สินค้าเนี่ยนะฮะก็เป็นผู้ค้ามาตราเจ็ดซึ่งมีอยู่มากมายนะครับมาตราเจ็ดอย่างที่ปตทเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีอยู่กับ สี่ห้าสิบ รายในประเทศไทย
ท่านจะบอกว่าไม่ได้ผูกขาดอยู่แค่ปตทมีหลายเจ้า
อ๋อหาไม่ได้ครับใช่ครับ
อืม
นั้นสินค้าพลังงานนี่ใครใครค้าค้านะครับนะฮะเราก็จะเห็นในในตลาดห้องตลาดทั่วไปนะครับมีบางคนก็จะมีสถานีบริการเป็นของตัวเองด้วย นะครับทีนี้ในเรื่องของการกำหนดราคาน้ำมันเนี่ยนะฮะเนื่องจากสินค้าพลังงานเนี่ยเป็นสินค้าที่ มีผลกระทบต่อต่อต่อประชาชนเนี่ยนะฮะในอดีตเนี่ยคนที่ดูแลเรื่องนี้ก็จะเป็นกระทรวงพาณิชย์ปัจจุบันนี้เมื่อสิบปีที่ผ่านมาเรามีกระทรวงพลังงานก็จะมีกระทรวงพลังงานเป็นผู้ดูแลเรื่องของโครงสร้างราคา ทีนี้เนื่องจากสินค้าเป็นสินค้าที่ซื้อขายได้นำเข้าก็ได้ส่งออกก็ได้เนี่ยก็จะมีการกำหนดโครงสร้างนะฮะว่ามันจะประกอบด้วยหลักๆก็จะเป็นเนื้อน้ำมันนะฮะแล้วก็จะเป็นเรื่องของภาษีนะครับทีนี้สำหรับน้ำมันที่ผลิตได้ในประเทศเนี่ยนะฮะมันจำเป็นจะต้องมีอ้างอิงเนื่องจากอย่างที่ผมเรียนเป็นสินค้าที่ค้าขายกันเสรีจะต้องหาจุดอ้างอิง นะฮะของตลาดให้ได้เพราะไม่งั้นราคาเราก็จะแพงไปหรือถูกไป
อือฮึ
นะครับ จุดอ้างอิงของสินค้าตัวที่เราเรียกว่าน้ำมันในภูมิภาคนี้คือที่สิงคโปร์ครับผม นะฮะ
ทำไมต้องเป็นสิงคโปร์คะท่านคะ
สิงคโปร์เป็นเมืองท่าเปิดมานานมากผมเข้าใจว่าตั้งแต่อังกฤษเขายึดครองนะครับจนกระทั่งทุกวันนี้สิงคโปร์เป็นเป็นเป็นประเทศที่เป็นมีเอกราชเนี่ยนะครับสิงคโปร์เป็นประเทศที่เป็น free port ก็คือในเรื่องของภาษีนำเข้าส่งออกนี่เขาไม่ได้คิดเป็นอย่างนั้นมาแต่ไหนแต่ไรนะครับแล้วก็เมื่อมันเป็นเช่นนั้นเนี่ยได้มีการไปสร้างโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ที่สิงคโปร์ขึ้นมานะครับในวันนี้เนี่ยสิงคโปร์เป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันดิบแล้วก็ขายน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยใหญ่เป็นอันดับต้นๆในเอเชียนี้ในภูมิภาคนี้เลยครับนะฮะ
ค่ะ
เมื่ออินโดนีเซียสิงคโปร์ซึ่งเป็นจุดที่เส้นทางเดินเรือขนถ่ายน้ำมันเนี่ยผ่านอยู่ตลอดเวลาตรงช่องแคบมาลากาเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดที่มีการค้าขายน้ำมันมาก
อืม
นะครับเป็นจุดตลาดอยู่ที่นั่นเลยครับ
ตลาดใหญ่อยู่ที่นั่น ค่ะ
ซึ่งในโลกนี้นะฮะ มันไม่ได้มีเพียงสิงคโปร์อย่างเดียวนะฮะจะมีอยู่สามตลาดถ้ายุโรปก็จะเป็นรอตเตอร์ดัมนะฮะ ถ้าอเมริกาเนี่ยเราก็จะเป็นแถวเท็กซัสซึ่งเราเรียกว่าราคาที่ ยู เอส Gulf Coast เป็นต้น นะฮะถ้าในอเมริกาเนี่ยจะเห็นว่าราคาของอเมริกาจะเป็นราคาอ้างอิงในอเมริกาใต้ก็จะใช้ราคาที่อเมริกานะครับ นะฮะในยุโรปเนี่ยเขาก็จะไปอ้างอิงราคาที่ที่ที่รอตเตอร์ดัมเป็นราคาของที่น้ำมันที่ทะเลเหนือ นะฮะในแอฟริกาก็อ้างอิง
ค่ะ
อ้างอิงราคายุโรปนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในรูปโลกนะแผนที่โลกเนี่ยจะเห็นว่ายุโรปมีอยู่เหนือฉะนั้นในโซนเวลาเดียวกันเนี่ยนะฮะมองในแนวตั้งเนี่ยเขาก็จะให้ราคาที่เป็นตลาดตลาดเปิดหรือตลาดจรของภูมิภาคนั้นในเขตเวลาเดียวกัน ซึ่งคนที่อยู่แอฟริกาก็จะไปอ้างอิงราคา ในในยุโรปคือที่ทะเลเหนือเรียกเรียกว่าเบรนท์นั่นเอง
ก็คือใครอยู่พื้นที่ใกล้กันแล้วก็เป็นพื้นที่ตลาดใหญ่ก็จะต้องไปอิงที่นู่น
ถูกครับ ไปอินแต่เพราะว่าในโซนเวลาเดียวกันเนี่ยถ้าค้าขายเนี่ยเราไม่มีตัวตัวที่เป็นตัวกลางที่จะมาพูดเนี่ยราคามันก็คงจะ
ค่ะ
ปั่นป่วนมากมายนักนะครับของเราเนี่ยจริงๆราคาที่สิงคโปร์ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นราคาเราเรียกว่าราคาดูไบนะฮะแต่ quote ที่สิงคโปร์
อืม
ดูไบก็คือราคาที่ตะวันออกกลางเพราะตะวันออกกลางส่งส่งน้ำมันมาขายในภูมิภาคนี้ฉะนั้นเวลาพูดราคาสิงคโปร์เนี่ยมันเป็นราคาของดูไบนะครับ
อ๋อใช้ราคาเดียวกันเรทเดียวกัน
ใช่ครับ ฉะนั้นมันไม่ใช่บอกว่าเป็นราคาสิงคโปร์เพราะสิงคโปร์แต่สิงคโปร์เป็นจุดที่มีซื้อขายแลกเปลี่ยนมากนะครับมีประกาศราคาของดูไบนะครับซึ่งซึ่งเราก็เลยประเทศไทยเราเองเมื่อนานแล้วครับผมเชื่อว่าสักสามสิบปีเนี่ยนะฮะก็ได้มีการบอกว่าถ้างั้นเนี่ยเอาตัวนี้เป็นราคาอ้างอิงก็แล้วกัน
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นตลาดที่เปิดเผย
ค่ะ
ตลาดที่ใหญ่และเปิดเผยแล้วมีการค้าขายกันมากๆเนี่ยราคามันจะเป็นราคาที่เป็นธรรมแล้วก็ราคาที่เป็นกลางที่สุดซึ่งสะท้อนตลาดณขณะนั้น
แสดงว่าราคาที่สิงคโปร์เนี่ยไม่ใช่กำหนดโดยสิงคโปร์แต่เป็นราคาที่มาจากดูไบนั่นเอง
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับเรียกว่าราคาดูไบแต่มีการ quote กันซื้อขายกันที่เคาะกันที่สิงคโปร์
ค่ะ
ทำไมที่สิงคโปร์สิงคโปร์เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับเรือบรรทุกน้ำมันถ้าวิ่งมาทางตะวันออกจะต้องผ่านช่องแคบมาเลกาก็วิ่งไปทางนี้แล้วก็แต่เราจะซื้อน้ำมันสำเร็จรูปเราก็ซื้อที่นี่นะครับเพราะที่นั่นมีโรงกลั่นขนาดใหญ่
ค่ะ
นะฮะ สำหรับประเทศไทยทำไมเราไม่มีราคาของเราเองต้องเรียนว่า แต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยของเราเนี่ยพอพอผ่านสิงคโปร์เข้ามาเราเป็นอ่าวไทยเนี่ยคงไม่มีเรือแวะเข้ามาในอ่าวไทยเพื่อมารับหรือขนส่งน้ำมันนะครับ
อืม
เราไม่ได้อยู่ในเส้นทางเดินเรือและประเทศไทยก็ไม่ได้เป็น free port อย่างสิงคโปร์แต่ไหนแต่ไรมาเหมือนกัน
แสดงว่าราคาเราอาจจะสู้เขาไม่ได้
หาไม่ได้ครับราคาของเราก็เป็นราคาเหมือนกับคนอื่นๆในเขตเวลาเดียวกันกับเรา
อืม
ฉะนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ฟิลิปปินส์อยู่ที่อินโดนีเซียอยู่ที่พม่าอยู่ที่เวียดนามนะครับทุกคนก็จะซึ่งอยู่ในเขตเวลาเดียวกันเนี่ยทุกคนก็จะมาอ้างอิงราคาที่ตลาดสิงคโปร์ทั้งนั้นแหละ
เราไม่สามารถที่จะขายถูกกว่านั้นได้
เรียนว่าอย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าตลาดเราไม่เสรีนะฮะเราขายถูกขายแพงได้ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเราตลาดเสรีหมายความว่ามีผู้สามารถมีผู้นำเข้าผู้ส่งออกได้เนี่ยถ้าเราขายแพงก็จะมี
ก็ไม่มีคนมาซื้อ
คนไปนำเข้ามาเยอะแยะมาแข่ง
อ่า ค่ะ
ใช่ไหมฮะหรือถ้าเราขายถูกมากๆคนก็จะเอาของเราเนี่ยลักลอบมาเอาไป ซึ่งกำลังเกิดขึ้นกับพลังงานบางตัวอย่างเช่น ตัว แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี ที่เราเรียกว่าแก๊สรถยนต์นั่นแหละครับก็มีการลักลอบต่อเรือเพราะว่าเราทำมันราคาของเราให้ต่ำมากๆนะครับผม
ค่ะ
นะฮะก็กลับมาเรียนว่าการตั้งราคาสิงคโปร์เนี่ยเป็นเพื่อหาราคาสากลนะฮะ เพื่อให้ราคาพลังงานไทยเป็นราคาสากลในภูมิภาคนี้ซึ่งในเขตเวลานี้เนี่ยนะในในเขตของเวลาของเรานะฮะเมื่อเริ่มหมุนมาก็เป็นเข้าสู่เวลากลางวันแล้วเข้าสู่เวลากลางคืนเดียวกันเนี่ยตั้งแต่เหนือใต้ลงมาเนี่ยเราจะอาศัยราคาที่นี่เป็นต้น
ค่ะแต่ถ้าเกิดเราอ้างอิงราคาจากสิงคโปร์แล้วมันก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าขนส่งมาด้วยไหมคะที่เขาถกกันว่าโอ๊ยเราเสียเพิ่มให้เสียเพิ่มหรือเปล่า
นะฮะ ผมผมต้องเรียนว่าอันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการพูดให้เข้าใจผิดนะครับ เวลาเราบอกว่ามันเป็นสินค้าเสรีแล้วเนี่ยมันค้าขายได้เนี่ยนะฮะ คือราคาเมื่อมาถึงที่เมืองไทยมันต้องสามารถแข่งขันได้ส่วนราคาที่แข่งขันได้เนี่ยนะฮะ ในในของในกรณีของประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลเนี่ยได้กำหนดโครงสร้างไว้แล้ว นะครับโดยว่าถ้าตัวโรงกลั่นเนี่ยราคาน้ำกลั่นให้อ้างอิงนะฮะอ้างอิง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีบวกค่าภาษีบวกอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นเวลาราคาน้ำมันเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยจะถูกหรือแพงเนี่ยตัวเนื้อน้ำมันนี่เรื่องหนึ่งแต่ตัวใหญ่ที่สุดคือตัวภาษี
อือฮึ
ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยมีอัตราภาษีไม่เท่ากัน นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักคิดวิธีของการการหลักคิดของการเก็บภาษีจากจากน้ำมันเชื้อเพลิงในในในอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตเรียนว่าราคาบวกค่าขนส่งหรือไม่ค่าไม่ใช่ค่าขนส่งเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นถ้าตราบใดที่สินค้ายังค้าขายเสรีสมมติผมยกตัวอย่างนะครับ ผมจะซื้อทีวีเครื่องนึงในเมืองไทยอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
สมมติราคาทีวีในเมืองไทยผมแพงมากเนี่ยนะผมก็ไปหิ้วมาจากสิงคโปร์
อืม
ใช่ไหมฮะ หรือถ้าเกิดนำบ้านเราเนี่ยถูกมากๆก็คงมีคนหิ้วทีวีเมืองไทยไปขายที่สิงคโปร์
ค่ะ
มันเป็นเรื่องกลไกของตลาดนะครับ
คือสุดท้ายมันก็จะเป็นราคารวมที่ผู้ซื้อพอใจจะซื้อ
ที่ใช่ครับแล้วก็สามารถแข่งขันได้ในตลาดนั้นๆ
อืมค่ะแต่ว่ามีอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่อยากจะเรียนถามท่านดรไพรินทร์ก็คือเรื่องของคุณภาพน้ำมันนะ
ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมเราจะมาคุยกันว่าเอ๊ะคุณภาพน้ำมันที่ก็บอกว่าโหสูงมากเลยนะคะประเทศไทยยูโรสี่เนี่ยนะคะถ้าภาษาชาวบ้านเราคุยกันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอนะคะช่วงหน้าค่ะ
เพราะเราต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเรากำลังพูดคุยกันกับท่านดรไพรินทร์ชูโชติถาวรนะคะประธานเจ้าหน้าที่และกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะเราคาใจในประเด็นไหนก็ขอถามประเด็นนั้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของคุณภาพน้ำมันนะต้องถามท่านดรไพรินทร์เลยว่าทุกวันนี้เนี่ยเราใช้คุณภาพน้ำมันก็คือยูโรสี่ใช่ไหมคะ จำเป็นเหรอคะเห็นบอกว่าบางประเทศเขาไม่เห็นใช้ขนาดนี้กันเลย
ผมอยากเรียนว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมอันเนื่องจากมาจากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในโลกนี้นะครับคือปัญหามลพิษที่เกิดจากการใช้รถยนต์ในวันนี้เนี่ยนะฮะทางแก้มีอยู่สองทางนะครับ ทางหนึ่งก็คือปรับปรุงเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น นะฮะอย่างเช่นเห็นท้ายรถเมล์ว่าจะมีรถยูโรสองยูโรสามอันนั้นเป็นเรื่องของการปรับปรุง ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์
ค่ะ
เพื่อให้ลดมลพิษ
ค่ะ
นะฮะซึ่งคำว่ายูโรยูโรเนี่ยเป็นมาตรฐานที่กำหนดขึ้นในกลุ่มประเทศยุโรปนะครับซึ่งเราก็เลยรับเอาเอาแนวคิดนั้นมาใช้ด้วยนะฮะเราก็เลยใช้คำว่ายูโรเหมือนกันอีกวิธีหนึ่งก็คือปรับปรุงตัวคุณภาพของน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะใช้ในเครื่องยนต์นั้นเลย ครับก็มีเหมือนกันว่าในยุโรปนี้ก็มีการกำหนดเป็นยูโรหนึ่งยูโรสองยูโรสามเนี่ยนะฮะในโลกนี้เนี่ยนะฮะประเทศส่วนใหญ่เนี่ยก็ยอมรับเอาเอาเอามาตรฐานสากลของยุโรปมาใช้ในการกำหนดมาตรฐานของเครื่องยนต์ของตัวเอง
ค่ะ
หรือเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงของตัวเองเหมือนกัน นะครับในยุโรปปัจจุบันนี้เนี่ยคุณภาพมาตรฐานขึ้นไปถึงระดับเรียกว่ายูโรห้าแล้ว นะครับ
อืมค่ะ
ในเอเชียเอเชียตะวันออกของเรานะครับประเทศที่ใช้มาตรฐานน้ำมันสูงๆอย่างอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ ก็มีแต่ว่าในเอเชีย อาเซียนของเราเองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณยูโรสาม
ค่ะ
นะครับของบางประเทศอยู่ที่ยูโรสองด้วยประเทศไทยเราเองเนี่ยตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยกระทรวงพลังงานก็ได้มีกำหนดว่าให้เรา คุณภาพของน้ำมันของประเทศไทยอยู่ที่ยูโรสี่
อืม
ซึ่งระดับที่ยูโรสี่เนี่ยต้องเรียนว่าเป็นระดับที่ใกล้ๆระดับท็อปของโลกก็มีคำถามว่าเราการทำเช่นนั้นจะมีผลอย่างไรต้องเรียนว่าน้ำมันที่มีคุณภาพยูโรสี่เนี่ยต้องใช้ต้นทุนในการผลิตสูง
ทำให้เราแพงใช่ไหมคะต้นทุนน้ำมันเราแพงขึ้น
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าเราแลกกับการที่ว่าคุณภาพอากาศของประเทศไทยดีขึ้นมากมาย
อืม
เมื่อกี้ผมเดินข้ามมาจากทางฝั่งปตทนะครับเดินข้ามสะพานลอยข้ามถนนวิภาวดีรังสิต
ค่ะ
คุณออกมาเชื่อไหมครับว่า สองสาม ปีที่แล้วเวลาผมเดินผมต้องปิดจมูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเย็นๆเนี่ย มันจะเหม็นกลิ่นของกำมะถัน เรารู้สึกว่าเราอยู่ตามสี่แยกไม่ได้หรืออย่างว่าแต่แต่ที่นี่เลยครับอย่างเช่น
อืม
สีลมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะในสมัยก่อนเวลาข้ามถนนตามเที่ยงถ้ารถติดๆเราจะรู้สึกอึดอัดนะครับแต่ในวันนี้ลองสังเกตดูสิครับ
อืม
เราจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรแม้ทั้ง
นี่เป็นผลจากยูโรโฟยูโรสี่ของเราเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ
ยูโรสี่เนี่ยมาตรฐานในทางด้านการปล่อยมลพิษเนี่ยดีกว่ายูโรสามมากและยูโรห้าจะดีกว่านี้อีกนะครับดังนั้นเห็นว่าในยุโรปเนี่ยในสถานที่ท่องเที่ยวเวลาเราไปเที่ยวคนเยอะๆรถติดๆเนี่ยเราจะไม่รู้สึกอึดอัดนะครับถึงแม้ว่ารถมากมายก็ปล่อยมลพิษออกมาแต่มลพิษในในระดับยูโรห้าที่ต่ำมากแทบจะไม่มีกำมะถันเหลืออยู่เลย
ค่ะ
ฉะนั้น ผมเชื่อว่าเป็นเป็นนโยบายของรัฐนะครับเป็นนโยบายที่อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ย เข้าสู่มาตรฐานโลกในเรื่องของคุณภาพอากาศแล้วก็มาตรฐานในการครองชีพของคนเราเรารัฐบาลถึงได้บังคับให้โรงกลั่นของประเทศไทยเนี่ยใช้ออกน้ำมันยูโรห้าไอยูโรสี่นะครับ
ค่ะ
ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าเราขณะนี้ผมเชื่อว่าเป็นประเทศเดียวในอาเซียนนะครับที่ใช้มาตรฐานน้ำมันยูโรสี่
ทำไมประเทศที่เขาเจริญอย่างสิงคโปร์เขาถึงไม่ใช้ยูโรสี่คะ
ผมเชื่อว่า แล้วแต่สภาพอากาศนะครับสมมติว่าถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นที่ที่มีลมมีมีการถ่ายเทอากาศมากเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องยูโรสี่ก็ได้เพราะว่าตัวมลพิษเนี่ยจะถูกพัดพาออกไปหมดแต่สำหรับในบางพื้นที่ที่อย่างถ้าเป็นแอ่งกระทะเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ในบางเมืองอย่างประเทศญี่ปุ่นก็มีนะครับบางเมืองที่เป็นแอ่งกระทะอย่างของเราอาจจะเป็นเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
เวลาเกิดมลพิษเนี่ยมันก็จะมลพิษก็จะสะสม
อืม
ดังนั้นในกรณีนั้นเนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นแคลิฟอร์เนียเป็นต้นเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐานในเรื่องของคุณภาพเครื่องยนต์คุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงเพื่อลดมลพิษของเราเนี่ยเราออกเป็นมาตรฐานกลางของประเทศไทยนะครับแล้วเราก็ใช้มาอยู่จนถึงทุกวันนี้ผมเชื่อว่า
ค่ะ
ต้นทุนที่สูงเนี่ยแลกมากับแลกมาด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของคนกรุงเทพนะครับส่วนว่าจะคุ้มหรือไม่เนี่ยนะประชาชนต้องเป็นคนตัดสิน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นนโยบายของรัฐนะครับไม่ได้เป็นนโยบายของบริษัทน้ำมัน
<laughs> เข้าใจจะบอกว่าไม่ได้มาจากปตทนะคะแต่ว่าพูดว่าไปแล้วนะท่านผู้ชมคือเรื่องของสภาพอากาศที่ดีเนี่ยคิดว่าทุกคนต้องการหมดนะเพราะมีผลต่อเรื่องการดำเนินชีวิตของเราแต่ว่าอยากอยากให้เป็นข้อมูลสักนิดหนึ่งว่าการปรับคุณภาพเป็นยูโรสี่เนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากกว่ายูโรสองทั่วๆไปมากไหมท่าน
ถูกต้อง เราขึ้นมาจากยูโรสามนะครับ
อ่า
อัตรา การปลดปล่อยแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับลดลงจากระดับเป็นหนึ่งร้อย พี พี เอ็ม หรือระดับเป็นเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ พี พี เอ็ม เนี่ยคือลดลงหลายเท่าตัว
ค่ะ
ซึ่งผลถามว่าเรารับรับรู้รู้สึกไหมรับรู้รู้สึกได้ครับ
อืม
นะฮะซึ่งเวลาเรารับรู้รู้สึกได้เนี่ยเราจะไม่รู้ตัวเพราะว่าความรู้สึกที่เราได้ก็คือเหมือนกับไม่มีมลมลสารอยู่ในในในท้องถนนยกตัวอย่างเช่นเราไปเดินนะฮะอย่างเช่นพระรามสี่ในวันนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้สึกนะครับแม้กระทั่งเดินเดินเราลดลงลดเยอะๆความที่เราไม่รู้สึกอะไรซึ่งปีกว่าสมัยก่อนว่าเราจะต้องปิดจมูกเดินข้ามเนี่ยเราก็เลยนึกว่าเอ๊ะมันไม่มีอะไรและไม่มีต้นทุน
จะเหม็นมากอืม
นะฮะ
<laughs> คือยืนยันว่าคุณภาพดีแน่นอนแต่ว่าเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นเป็นธรรมดานะคะเอาละท่านผู้ชมคะให้เกิดความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะในเรื่องของคุณภาพน้ำมันว่าทำไมจึงต้องเป็นยูโรสี่นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันคำถามยังไม่หมดนะคะท่านดรไพรินทร์ว่ามีหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะราคาน้ำมันที่ขายอยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยทำไมมันแพงกว่าราคาน้ำมันที่เราส่งออกไปขายให้ต่างประเทศนะเรื่องนี้ดิฉันก็ตอบไม่ได้แต่คนตอบได้ดรไพรินทร์แน่นอนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเรามาติดตามกันนะคะในรายการพลังงานวันนี้ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านดรไพรินทร์ชูโชติถาวรค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปติดตามช่วงหน้านะคะกินเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะเราต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะกับรายการพลังงานวันนี้นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็ยังอยู่ที่หัวหินนะคะกับบายันรีสอร์ทนะคะของหัวหินนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเชฟนะคะ ที่ทำอาหารนี่อร่อยเป็นอันดับหนึ่งของรีสอร์ทที่นี่เลยนะคะสวัสดีค่ะ Chef วิทวัส
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เรามีเมนูนะคะเรียกได้ว่าเป็นเมนูนานาชาติแล้วก็หลากหลายเมนูมากเลยค่ะเดี๋ยวให้เชฟแนะนำก่อนเลยเริ่มจากตรงนี้เนี่ยได้ข่าวว่าถ้ารออาหารเรามีออเดิร์ฟให้ด้วย
ใช่ครับจะเป็นขนมปังกระเทียมแล้วก็เป็นปิ๊บครับผม
ค่ะ เสิร์ฟพร้อมนะคะขนมปังนะคะที่โรยงานิดนึงก็จะมีกลิ่นหอมนะคะก็เอาไว้ทานสำหรับท่านใดที่หิวนะแล้วก็รออาหารนะคะอีกสักครู่หนึ่งอ่ะตรงนี้มาเลยเป็นกุ้งกุ้งอะไรคะอันนี้
อันนี้เป็นเป็น tiger prawn ครับกุ้งลายเสือ
ค่ะเป็นกุ้งลายเสือแต่ว่าไม่ใช่กุ้งลายเสือธรรมดานะคะเขาห่อห่อมาด้วยเบคอนด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะนะคะแล้วก็มีเสิร์ฟพร้อมผักนะคะซึ่งผักที่นี่เนี่ยเป็นผักออร์แกนิกด้วยใช่ไหมคะเชฟ
ผักสลัด ครับผมจากฟาร์มดังของหัวหินครับผมเป็นออร์แกนิก
อ๋อจากฟาร์มดังของหัวหินนะคะเป็นผักออร์แกนิกเรียกได้ว่านะคะเสิร์ฟทุกจานทุกเมนูเนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะนะคะก็เป็นเหมือนสลัดนิดนึงใช่ไหมคะตรงนี้อ่ะแล้วหน้านี้ค่ะเป็นแนวเมนูไทยๆบ้าง
ครับผม ใช่ผม
นะคะเป็นอะไรคะเชฟหน้านี้
เป็นปลาหมึกยัดไส้ผัดไข่เค็มครับผม
ปลาหมึกยัดไส้ผัดไข่เค็มค่ะคือเราเคยจะได้ทานนะคะเป็นปลาหมึกธรรมดานี่แหละ
ธรรมดาใช่ครับ
ผัดไข่เค็มแต่ว่าวันนี้นะคะเราพิเศษขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งคือนำปลาหมึกเนี่ยมายัดไส้แล้วก็มาผัดกับไข่เค็มนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามเชฟว่ามีวิธียังไงทำไมไส้เนี่ยไม่ทะลักออกมาเลยนะคะก็อ่ะแล้วตรงนี้ค่ะถัดมาเป็นชามใหญ่ๆแบบนี้นี่อะไรคะเหมือน
อืม ตัวนี้เป็นซุปครับผมเป็นซุปไก่ครับ
ซุป ค่ะ
เป็น double consommé
อ๋อแล้วที่ที่อยู่ลอยๆอยู่นี่เป็น
เป็นพาร์เมซานชีสกับไข่แดง
เป็นชีสกับไข่แดงนะคะน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะอันนี้เขาบอกว่าไว้สำหรับท่านใดที่อยากจะฟื้นฟูนะคะฟื้นฟูสุขภาพฟื้นฟูร่างกายที่เหนื่อยล้านะคะมาจากการทำงานในแต่ละวันแล้วตัวนี้นี่เหมาะกับท่านมากเลยเพราะว่าเป็นเหมือนซุปไก่เข้มข้นนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็ที่เราเราอยู่เนี่ยเป็นชีสนะคะน่าทานมากเลยอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราขอชิมเลยกันดีกว่านะคะกับจานแรกเลยขออนุญาตนะคะเชฟ
ใช่แล้วครับ
นะคะ ขอชิมเป็นนะคะกุ้งก่อนเลยแล้วกันค่ะ
โอเคครับ
อันนี้เป็นกุ้งลายเสือนะคะแล้วก็พันด้วยเบคอนนะคะซึ่งเบคอนขอบอกเลยว่าเบคอนถ้านะคะคุณผู้ชมเห็นใกล้ๆเนี่ยเบคอนของเขาเนี่ยจะไร้มันนะคะไม่ค่อยมีมันเลยค่ะเชฟ
ใช่ครับ
นะคะไร้มันจริงๆแล้วก็หุ้มด้วยนะคะกุ้งนะคะกุ้งลายเสือค่ะ ขออนุญาตนะคะ อืม
อืมโอเคไหมครับ
อร่อยมากคือแบบว่า กุ้งเนี่ยจะเนื้อแน่นนะคะแล้วก็กรุบๆข้างในนิดนึงแล้วก็บวกกับเหมือนเป็นซอสใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้ซอสเปรี้ยว
ซอสเปรี้ยวนะคะแล้วก็ ถ้า เอ่อคุณผู้ชมที่บอกว่ารักสุขภาพอยู่แล้วเนี่ยเราจะเสิร์ฟพร้อมผักนะคะผักสดๆเลยเป็นผักออร์แกนิกนะคะขออนุญาต ถัดมานะคะจากเอ่อเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนใช่ไหมคะตัวนี้จะเป็นสไตล์อิตาเลียนแล้วเรามาเป็นสไตล์แบบไทยๆบ้านเราบ้างนะคะ
ถูกต้องครับ
เป็น ปลาหมึกค่ะปลาหมึกที่เอามายัดไส้แล้วก็มาผัดไข่เค็มนั่นเองทำไมเราไม่เอาปลาหมึกมาผัดไข่เค็มเลยคะทำไมต้องยัดไส้ด้วย
ยัดไส้จะเป็นยัดไส้หมูครับ เราหมูมาหมักก่อนแล้วยัดไส้ซึ่งเพิ่มความแปลกใหม่แล้วก็อร่อยกว่าเดิม
อืม อืม ถ้าดูใกล้ๆนะคะ ปลาหมึกกับเนื้อหมูเนี่ยยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยเชฟมีวิธีอะไรทำไมทำไมไส้ถึงไม่ทะลักคะ
เคล็ดลับก็คือเราตอนที่เรายัดไส้ตอนสดๆใช้ปลาหมึกแล้วก็เอาไปนึ่งก่อนเพื่อให้มันเซ็ตตัว
อืมต้องนึ่งก่อน
นึ่งก่อนแล้วค่อยมาผัด ทีหลัง
อืม ยกนิ้วให้เลยค่ะแล้วก็อันนี้เนี่ย ถ้าทานกับข้าวหอมมะลิร้อนๆเนี่ย
อืมอร่อยครับ
อร่อยมากนะคะเพราะว่า จะกลมกล่อมกับน้ำน้ำแบบน้ำไข่เค็มนะคะอร่อยจริงๆค่ะอันนี้จานนี้เขาบอกว่าเหมาะกับคนที่ อยากจะฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของคุณค่ะเชฟบอกว่าอันนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยเพราะว่าเป็นซุปไก่เข้มข้นใช่ไหมคะเชฟ
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วก็ที่รออยู่เนี่ยก็จะเป็นชีสแล้วก็ไข่แดง
ถูกครับ
นะคะก็คือใครที่ อยากจะฟื้นฟูนะคะสุขภาพของตัวเองที่เหนื่อยล้าจากการทำงานมาต่างๆตลอดทั้งวันแล้วนะคะ เมนูนี้เหมาะกับท่านมากค่ะกับซุปไก่นะคะสูตรเข้มข้นเลยนะคะ อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยแบบสดชื่นจริงๆอะค่ะ นอกจากซุปไก่จะเข้มข้นแล้วเหมือนมีกลิ่นหอมอะค่ะ
ใช่ครับ
กลิ่นหอมของชีสนะคะ
ของชีสของโรสแมรี่
ของโรสแมรี่ด้วยเพราะว่า พอน้ำทานเข้าไปเนี่ยน้ำได้กลิ่นเลยกลิ่นแบบเหมือนกลิ่นหอมขึ้นจมูกเลยนะคะสำหรับเอ่อเมนูนี้นะคะก็ท่านไหนที่ว่างนะคะทุกหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆนะคะทุกๆโอกาสค่ะก็ สามารถมาได้เลยนะคะที่ร้านนี้ค่ะกับ Lemon Grass นะคะ Restaurant and Bar ค่ะรับรองเลยว่าจะเจอเชฟวิทวัฒน์นะคะคอยให้บริการอยู่ด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟวิทวัฒน์นะคะ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะนะคะกับอาหารอร่อยๆแบบนี้ค่ะกับ Lemon Grass นะคะ Restaurant and Bar ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับ Banyan The Resort Hua Hin ด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆแบบนี้แล้วก็ใจดีสุดๆค่ะให้น้ำได้มารับประทานอาหารดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะเครื่องสำอาง บี เอส ซี ด้วยนะคะพบกันใหม่นะคะในรายการพลังงานวันนี้ค่ะที่ช่อง ที เอ็น เอ็น สอง Tuition แปดนะคะตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปทุกวันอาทิตย์ค่ะค่ะและวันนี้นะคะน้ำแล้วก็เชฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ